หากมองถึงหนึ่ง Dream Match ที่หลายคนอยากให้ได้เจอกันมากที่สุดในช่วงหลายปีหลัง Bryan Danielson กับ Kenny Omega คือหนึ่งในแมตช์ที่แฟนมวยปล้ำต่างพูดถึงครับ เรื่องราวของการต่อสู้เพื่อความเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำที่สุดท้ายมันกลายเป็นจริง และมันเกิดขึ้นที่ aew ครับ
The following contest is scheduled for one fall. Introducing first, from Pokemon Stadium, weighing in at two hundred seven pounds, Kenny Omega! And his opponent, from Aberdeen, Washington, weighing in at one hundred ninety-five pounds, the American Dragon, Bryan Danielson!
สิบสอง เมษายน ปี สองพันเก้า Bryan Danielson พบกับ Kenny Omega เกิดขึ้นในรายการ pwg หนึ่งร้อย นี่คือช่วงท้ายครับของชายที่ชื่อว่า Bryan Danielson ในการท่องโลกมวยปล้ำอินดี้ แน่นอนว่าเขาคือนักมวยปล้ำชื่อดังไปแล้วครับ กลับกันทางฝั่งของ Kenny Omega เขาคือนักมวยปล้ำดาวรุ่งครับ ที่กำลังเติบโตขึ้นมาในวงการ คือเอาง่ายๆนะครับ มันเพิ่งเป็นแมตช์ที่ ห้า เท่านั้นครับ ของตัวของโอเมก้าใน Pro Wrestling Guerrilla เรื่องราวในแมตช์ครับ ก็คือทางฝั่งของไบรอันอยู่ในช่วงท้าย ส่วนโอเมก้าต้องสร้างชื่อของตัวเองครับ แต่เขาดันเป็นตัวร้ายสายฮา Bryan Danielson ครับ พยายามขอจับมือ Code of Honor ตามสไตล์ Ring of Honor ครับ แต่ว่าทางฝั่งของ Kenny Omega ถุยน้ำลายใส่มือ ก่อนจะโดนไบรอันครับ เล่นงานส่วนแขนเป็นหลัก หลังจากที่ไม่ให้เกียรติตัวของเขา แมตช์นี้ของทั้งคู่นะครับ เป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้หลากหลายครับ มีทั้งตลกและจริงจังควบคู่ไปด้วยกัน ในมุมตลกครับ คือการแข่งขันกันงัดข้อ มวยปล้ำนิ้ว และวิ่งข้ามกันไปกันมา ที่เขาเรียกกันว่า Spot that never end หรือว่าสปอตที่ไม่มีวันจบสิ้น ส่วนจริงจังครับ แน่นอนว่าฝั่งของโอเมก้าก็มีท่าสวยงามของเขา ไบรอันได้โชว์เทคนิคครับ รวมถึงความดุดันในฐานะอเมริกันดราก้อน ก่อนที่สุดท้ายครับ ไบรอันจะโชว์โหดตอนท้าย และเอาชนะได้ตามฟอร์มด้วย Triangle Choke มันคือแมตช์มวยปล้ำของค่ายอินดี้ค่ายหนึ่งครับ ก็คงจะจินตนาการกันยากนะฮะว่าอีก สิบสอง ปีถัดมามันจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าสองคนนี้กลับมาเจอกัน มันจะเป็นค่ายไหน มันจะเป็นที่ไหน มันจะกลายเป็นแมตช์ในฝันได้อย่างไร จากแฟนมวยปล้ำทั่วโลก มากกว่านั้นคือ มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่พวกเขาทั้งสองคน เป็นสองนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดในโลก ที่โคจรมาพบกันเพื่อชิงความเป็นสุดยอด เส้นทางของ Bryan Danielson และ Kenny Omega ทั้งคู่ต่างดำเนินไปครับในเส้นทางที่ต่างกัน อีก สี่ เดือนหลังจากนั้นครับ Bryan Danielson ย้ายไปที่ wwe ครับ และเปลี่ยนชื่อเป็น Daniel Bryan มีแมตช์มวยปล้ำดีๆมากมายครับ ต่อหน้าแฟนมวยปล้ำ wwe เขากลายเป็นแชมป์โลก เขามีช่วงเวลาดีมากมายที่นั่น เขากลายเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของแฟนๆ อย่างที่เขาสมควรที่จะได้รับ ส่วน Kenny Omega ครับ เขาเติบโตต่อที่ค่าย pwg และ ดี ดี ที จนมีชื่อเสียงครับ และย้ายไปที่ New Japan Pro Wrestling เขากลายเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำครับ ในค่ายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น กับซีรีส์สุดคลาสสิกกับ คาซูชิกะ โอคาดะ ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในรองประธานของค่ายมวยปล้ำ aew ในปี สองพันสิบเก้า โอกาสที่สองคนนี้จะกลับมาเจอกันมาดูห่างไกลเกินความเป็นจริงครับ มันคือ Dream Match แท้ๆเลยแหละ ที่หลายคนอยากจะเห็นมันอีกสักครั้งหนึ่ง ในวันที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Daniel Bryan หมดสัญญากับ wwe ครับ และเลือกย้ายมาที่ aew แน่นอนว่าแฟนมวยปล้ำต้องการจะดู Dream Match นี้ให้ได้ ไม่ช้าก็เร็ว Daniel Bryan ครับ กลับมาในฐานะ Bryan Danielson อีกครั้งหนึ่ง และมุ่งหน้าไปหา Kenny Omega เป้าหมายหนึ่งเดียวของเขาในทันที ตั้งแต่วันแรกครับที่เขาเหยียบสังเวียน aew Bryan Danielson ครับประกาศท้าทายชัดเจนว่าเขาต้องการเจอกับ The Best Bout Machine และต้องการเจอกับพระเจ้าของวงการมวยปล้ำ ก่อนที่สุดท้ายครับ โอเมก้าจะรับคำท้าและ Dream Match นี้กลายเป็นความจริง Kenny Omega ครับบอกเอาไว้ก่อนแมตช์ว่านี่มันอาจจะเป็น Dream Match ของใครๆ แต่สำหรับผมแล้วมันคืออีกวันหนึ่งที่ผ่านไป มันรายล้อมไปด้วยความมั่นใจจากคนที่มาจาก wwe ว่าเขาเก่งเขาเจ๋ง แต่ว่าพวกเขาต่างก็มาเพราะว่าพวกเขาต้องการเจอกับผม เพราะว่าผมเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำ และสุดท้ายจะแสดงให้เห็นว่า The Best Bout Machine แท้จริงแล้วเป็นอย่างไร ส่วนฝั่งของ Bryan Danielson ครับก็บอกเช่นเดียวกันว่า เขาจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่า Bryan Danielson ที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร มันจะสุดยอดแน่นอนครับสำหรับแฟนๆ แต่มันจะน่ากลัวแน่นอนแหละสำหรับนักมวยปล้ำของ aew ที่จะต้องเผชิญหน้ากับเขา แมตช์นี้ระหว่าง Bryan Danielson กับ Kenny Omega สักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เราจะต้องมาดูกันว่าใครคือคนที่เหนือกว่ากัน ในรายการ aew Dynamite Grand Slam โชว์มวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ในประวัติศาสตร์ของค่าย aew การปล้ำมวยปล้ำท่ามกลางแฟนมวยปล้ำ สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน Bryan Danielson เจอกับ Kenny Omega เป็นคู่แรกของรายการ Bryan Danielson ครับกลับมาในฐานะ American Dragon อีกครั้งหนึ่ง ส่วน Kenny Omega ก็กลับมาเป็น The Best Bout Machine นี่คือแมตช์ที่ต่างจากแมตช์แรกโดยสิ้นเชิงครับ มันไม่ใช่ยอดนักมวยปล้ำอินดี้กับนักมวยปล้ำหน้าใหม่ มันคือการเจอกันของสุดยอดนักมวยปล้ำตลอดกาลกับสุดยอดนักมวยปล้ำในปัจจุบัน ไบรอันเริ่มเล่นงานที่แขนของโอเมก้าในเวอร์ชันที่ดุดันมากกว่า ท่าต่างๆที่คุ้นเคยครับ ก็กลับมาการเตะที่หนักหน่วง การอัดที่ดุดันมากขึ้น รวมถึง Cattle Mutilation ท่าไม้ตายเก่าของเขา ส่วนฝั่งของ Kenny Omega ครับ ก็งัดร่าง The Best Bout Machine มาเล่นงานเหมือนกัน ดุดันด้วยท่าเข่า V-Trigger และมีโอกาสครับ เกือบจะใช้ One Wing Angel ท่าไม้ตายที่ไม่เคยมีใครใน aew ทนได้มาก่อน แต่ไบรอันครับหนีออกมาได้ การต่อสู้ของทั้งคู่นั้นดำเนินไปนานกว่าที่คาดคิดมากครับ แมตช์นี้กำหนด สามสิบ นาทีเท่านั้น เพราะว่ามันไม่ใช่แมตช์ชิงแชมป์ ในช่วงท้ายครับ Bryan Danielson พยายามจะใส่ LeBell Lock แต่ว่า Kenny Omega หนีออกมาได้ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะอัดแลกกันครับ จนกระทั่งระฆังดังขึ้นมา แมตช์จบลงด้วยผลเสมอครับ หลังจากที่ไม่สามารถเอาชนะกันได้ภายในครึ่งชั่วโมง มันจบลงที่ทั้งคู่ครับ ต่างเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำ โดยหากมองย้อนกลับไปครับ ในปี สองพันเก้า ใน pwg หนึ่งร้อย Bryan Danielson เหนือกว่า Kenny Omega อย่างมากครับ แต่กลับกัน สิบสอง ปีถัดมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่เจอกัน ต่อสู้กันอย่างดุเดือด และมันจบลงอย่างสูสีกัน มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าทั้งตัวของ Bryan Danielson และ Kenny Omega ในตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในระดับเดียวกันแล้วครับ แต่ว่าเรื่องราวของ Bryan Danielson กับ Kenny Omega ณ ตอนนี้ดูแล้วน่าจะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้แน่นอนครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อว่าสุดท้ายพวกเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหรือเปล่า และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับการเจอกันของ Bryan Danielson กับ Kenny Omega สนุกหรือเปล่าครับ และคิดว่าจะมีภาคต่อกันหรือไม่ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ คลิปนี้ผมโดโมและช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ